สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องมือเหี่ยว มือด้าน มือคล้ำ และใครที่เป็นกระเป็นจุดๆตามร่างกายไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใส และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำตามร่างกายได้ด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เพราะว่าแป้งข้าวโพดจะมีวิตามินและสารอาหารต่างๆที่ช่วยบำรุงและฟื้นฟูสภาพผิวเราให้เนียนขาวกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญตัวแป้งข้าวโพดเขาจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนเราด้วยค่ะ จะใช้แป้งข้าวโพด สี่ถึงห้า ช้อนชาค่ะ ต่อไปจะเป็นเจลว่านหางจระเข้หนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับเจลว่านหางจระเข้สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดหรือเป็นเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปได้นะคะ น้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ จะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นลดการอักเสบของผิวด้วยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและชุ่มชื้น ลดการอักเสบของผิวและลดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต่างๆด้วยนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวเราจะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ ถ้าน้ำเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าตัวน้ำมะนาวอะค่ะ เขาจะมีกรด เอ เอช เอ จะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิว ช่วยทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยลดรอยด่างดำ หรือใครที่มีฝ้ากระจุดด่างดำตามผิวหนังต่างๆนะคะ ตัวกรดของมะนาวนะคะ เขาจะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นค่ะ อ่า คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้แม่นายแนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นเท่านั้นนะคะ สามารถทาเฉพาะผิวกายนะคะ ไม่แนะนำให้ทาผิวหน้านะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ ใส่น้ำมะนาวค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะคะ ให้ใช้สำลีนะคะ มาชุบ ชุบตรงเนื้อครีมอะค่ะ ที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวแม่นายจะลองทำให้ดูนะคะ ใช้ทาที่ผิวเราได้เลยค่ะ อ่าสำหรับใครที่มีริ้วรอยมือที่เหี่ยวย่นนะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วนิ้วมือ และใครที่มีกระอะค่ะ ตรงบริเวณผิวตรงบริเวณไหนนะคะ ให้สามารถขัดวนเบาๆ ถูวนเบาๆอะค่ะ ใช้สำลีวนเบาๆนะคะ ขัดวนอย่างนี้ค่ะ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ สองมือเลย นี่นะคะ เราขัดวนให้ทั่วมือนะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ เสร็จแล้วมาร์กอย่างนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้า นาที หลังจากนั้นค่อยล้างออกนะคะ สามารถล้างออกด้วยสบู่ได้ตามปกติได้เลยค่ะ หลังจากล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวอะค่ะ จะดูมีความแบบเนียนและนุ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็เด้งเต่งตึงเลยค่ะสำหรับใครที่มีลักษณะเรื่องกระตามผิวหนังนะคะ ให้ทำอย่างต่อเนื่องประมาณ สาม วันครั้งนะคะ และทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดด้วยนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ